สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นตัวอย่างของการประยุกต์การสะท้อนกัน ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการนำการสะท้อนแล้วก็การนำการสมมาตรเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นตามตัวอย่างในหนังสือที่เขายกมานะคะ ก็จะเป็นงานศิลปะหรือว่าลายผ้านะคะ ซึ่งงานศิลปะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเอาสีมาทาบนกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วก็ทำการพับให้มันเกิดการสะท้อนอีกข้างหนึ่งนะคะ โดยจะมีแกนสมมาตรอยู่ตรงกลางตรงนี้ แกนสมมาตรจะอยู่ตรงกลางหรือว่าเป็นการแบ่งครึ่งของการสะท้อนนั่นเอง ลายผ้าก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีแกนสมมาตรอยู่ตรงกลางนะคะ แกนสมมาตรของรูปนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ตรงกลางเลย รูปนี้ก็มีแกนสมมาตรเช่นกันนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของเสื้อสูทถุงมือหรือว่าลวดลายของประตูนั่นเอง จะเห็นได้ว่าทั้งสามรูปนี้นะคะ ก็เกิดการสะท้อนเหมือนกันเนาะ โดยรูปทั้งสองรูปเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีขนาดที่เท่ากันนะคะ และตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเราอีกอันนึงเนี่ยก็คือการส่องกระจกใช่ไหมคะ การส่องกระจกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเรามองวัตถุในกระจกในเงาราบเนี่ยก็จะเห็นว่าว่าผิวของกระจกเนี่ยจะทำหน้าที่สะท้อนแสงนะคะ โดยแสงจากวัตถุจะตกกระทบกับเงาของกระจกนะคะ แล้วราบกับแสงสะท้อนมายังในตาของเรา การสะท้อนของแสงเนี่ยจะเป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสงนะคะ ก็คือขนาดของมุมตกกระทบเท่ากับขนาดของมุมสะท้อนนะคะ สมองเราเนี่ยก็จะรับรู้ภาพที่ได้จากการสะท้อนนะคะ ซึ่งอยู่ไกลออกไปจากทางด้านหลังของกระจกเงานะคะ เป็นระยะทางเท่ากับระยะทางจากวัตถุถึง ผิวหน้าหรือว่า หน้าของกระจกเงานะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของภาพที่เกิดจากการสะท้อนในกระจกเงานะคะ อาจจะเห็นว่าสายตาของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นสะท้อนหรือว่าเป็นกระจกนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุนะคะ เมื่อเรามองเข้าไปในกระจกเนี่ย แล้วก็เราจะเห็นเงาของวัตถุนะคะ ก็คือแบบนี้ เป็นการสะท้อนออกมานะคะ ซึ่งจากภาพนี้นะคะ เราจะได้ว่าแสงจากวัตถุไปตกกระทบกับแสงของเงาเนี่ย เราจะเรียกว่ารังสีตกกระทบนะคะ ส่วนแสงสะท้อนจากกระจกเงาไปยังในตาของเราเนี่ย เราจะเรียกว่ารังสีสะท้อน เส้นตรงที่ตั้งฉากกับผิวกระจก เราจะเรียกว่าเส้นปกตินะคะ มุมที่เกิดจากรังสีตกกระทบกับเส้นปกตินะคะ เราจะเรียกว่ามุมตกกระทบนะคะ มุมที่เกิดจากรังสีสะท้อนกับเส้นปกติ เราจะเรียกว่ามุมสะท้อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หกนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูตัวอย่างในหนังสือเรียนประกอบกันไปด้วยนะคะ อ่ะตัวอย่างที่หก หมู่บ้านท่าใหม่และหมู่บ้านท่ามะขาม อยู่บนฝั่งเดียวกันของคลองส่งน้ำชลประทานสายหนึ่ง ซึ่งขุดในแนวตรง ชาวบ้านเนี่ยต้องการสร้างสถานีสูบน้ำแห่งหนึ่ง เพื่อส่งไปยังหมู่บ้านทั้งสองนะคะ จงหาตำแหน่งที่สร้างสถานีสูบน้ำเพื่อให้ใช้ท่อส่งน้ำที่สั้นที่สุดนะคะ อ่ะมาดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเนี่ยต้องสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาก่อนนะคะ โดยจะให้ A เนี่ยเป็นตำแหน่งของหมู่บ้านท่าใหม่คือตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นหมู่บ้านท่าใหม่นะคะ แล้วก็ B เป็นตำแหน่งของหมู่บ้านท่ามะขามนะคะ เราเนี่ยจะทำการ สร้างจุดสะท้อนของจุด A นะคะ นั่นก็คือเราจะสร้างจุด A พามนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราไปดูรูปกันในหนังสือนะคะ อ่ารูปหนังสือเขากำหนดให้แบบนี้นะคะ จากรูปนะคะเราจะให้เส้นตรง M เนี่ยเป็นเส้นตรงที่กั้นแนวคลองส่งน้ำนะคะ แล้วก็เป็นเส้นสะท้อนเนาะ เราก็จะได้จุด A พามนะคะที่เป็นภาพที่ได้จากการสะท้อนจุด A นะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งของที่ตั้งของหมู่บ้านท่าใหม่นะคะ อ่าให้เราเนี่ยลากส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่าง A พามกับจุด B นะคะ ให้ตัดเส้นตรง M ที่จุด S อ่าก็คือตรงนี้นั่นเอง อ่าเราก็จะได้ระยะของ เอ เอส บวกด้วย เอส บี นะคะ ซึ่งก็มีระยะทางเท่ากับ A พามบวก S แล้วก็ S บวก B นะคะ จะเป็นระยะที่น้อยที่สุดเนาะ ดังนั้นนะคะ S เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่จะสร้างสถานีสูบน้ำนะคะ ที่ใช้ท่อส่งน้ำที่มันสั้นที่สุดนั่นเอง อ่าวันนี้นะคะเราก็จบการสะท้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะมาขึ้นการหมุนกันบ้างนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจเนี่ยสามารถทักมาสอบถามครูได้นะคะ